โอเคก็ต่อจากตะกี้เลยนะเผื่อออกมันก็เลยไม่เสียบช่างมันเถอะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปนอนแล้ว
บายพี่ขอกินโอตีบ้างดิ
น้องขอเล่น
ฮะ โอ้บายเล่นไปแล้วไม่ใช่ไง
เล่นเล่นเล่นอันนี้
เต็งดูไปเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ รู้สึกเหมือนเลือดน้อยตอนเข้าบ้านไม่ดีนะเนี่ยเพราะว่าตื่นนอนมาจะต้องเจ็บตัวทุกครั้งเลยน้องกาย
ก่อนนะ
จะมืดแล้วว้าวเห็นแมงมุมมาด้วยปักท็อตปัก
เดิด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 
เห็นหน้าจอในโทรศัพท์แล้วโคตรมืดเลย
ก๊อตก๊อปโป้ ใช่มันมืด
เอ้ย
น่าแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก
เห็น
ท่านผู้ชม เย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตาย
ผมมีดาบแล้ว 3,000กลัวความด้วยตายอะ
เอ้ย ไม่ตาย
อ๋อรู้ ว่าตายโง่ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ย นั่นไงตื่นมาเจ็บอีกแล้วโอ้
เฮ้ยโง่อะ
กินไอ้บันทองเลยว่ะ
โง่ฮะ
มา
เสกแน่มึงอะ
ไม่
เพราะอย่าลืมกด dislike ช่องนี้นะครับ
เอ้ ย
เอ็งต้องลงนะให้ก็ไม่ลงเขาจะเลิกติดตาม
ลงอะไรลงคลิปเนี้ย
ลงคลิปเนี้ย
กูลงอยู่แล้วล่ะ
โอเคนะ
กูรู้สึกเหมือนกูไม่ลงแล้วช่างมันเถอะ คำหยาบเต็มช่องเลย
ไม่ต้องช่างมันเถอะ
แล้วมันเป็นแบบนั้นวะ
ใครพูดคำหยาบเพิ่งรู้ ใครพูดคำหยาบ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม
<laughs> เอ้ยเลิกเถอะกาย
ก็ผมไง
อ๋อผมยาว
ใช่
อะไรยาวเอ้ย
ผมเป็นมนุษย์นะครับ ช่องบินแน่เองอะฮะ
อะไร ตาย หิวอ่ะ
ก็กินดิหิวก็หาอาหารกินดิ
ไม่มี กินอะไรกินแอปเปิลทอง
โง่ เดี๋ยว กินเนื้อซอมบี้แน่เลย
<laughs>
น้าไม่น้ามันโง่จังเลยอ่ะ
ทำไมมันไม่มีอะไรกินอ่ะ
หมูหน้าบ้านก็มี
ไม่มี
หน้าหมูหน้าบ้านนะบ้านเราอ่ะ
คนละหมู
อ๋อหมูหน้าบ้านเราก็มีนะ
อันนี้หิวในเกม
อ๋อ
กินอาหารแล้วก็ติดหิวก็ถือว่าดี
เหรอเด จ้าจ้า ท่านผู้ชมครับฝากถึงปาล์มด้วยนะครับ
มีคนเข้ามาป่วนปิดไอ้นี่ปะเนี่ยโอเคไม่มีครับ
อย่าลืมกด dislike ช่องนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ชอบคลิปนี้
เอ้ย
โอ้ ได้แท่งไม้มาเยอะเลยอ่ะ
แท่งอะไร
อ๋อแท่งกระดอ
<laughs>
อะไรถ้าเขาบอกแท่งปังตอ
อะไรแท่งบังต่อ
เออ
มันตายอ่ะแล้วเนี่ย
เพราะเองบอกว่าดาบมันไอ้ทุบบล็อกไม่ได้น่ะทุบบล็อกสายลายโง่
จริงว่ะ
ใช่
เฮ้ยแซลมอน
โง่
ไม่มีซอมบี้ใต้น้ำกูขอสับชิไม่มีซอมบี้ใต้น้ำ
ไหน ไม่มันไม่มี
น้ำแบบเนี้ย
ตอนเนี้ยเออ
มันต้องเป็นน้ำแบบนี้มันต้องเป็นน้ำแบบเยอะๆไง
หนังบล็อกกระบองเพชรก็ได้เออครับไป
รู้สึกเหมือนติดสถานะอันนี้ไปตลอดกาลยังไงไม่รู้อะ
ไม่มันไม่ตลอดกาล
ดูดิมันไม่กระพริบเลยอะสถานะข้างบนเนี้ยไอ้ข้างบนอะ
อ๋อ
เนี่ย มองไม่มีใครมองเห็นนี่หว่า
เตอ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 วิ่งเนี่ยมันลดราคาเอ้ยนี่พอดู กลับเป็นราคาเดิมแล้วเพราะเขาซื้อของมัน
เดี๋ยวมันก็เพิ่มราคาขึ้นเชื่อปะล่ะ
ถ้าเกิดเขาไปตีมันอะ
อืมนั่นแหละ
น้ำมะนาว ทำเอง
บ้านน้ำผึ้งมันจากไหน
ใส่ตู้เย็น
ว่าทำไม
ก็มาทำ
อุ้ยเดี๋ยว
ไม่เปลืองอ่ะ
ให้เปลือง
เหรอไม่เปลืองเหรอ
อันนี้คือปันที่ต้องมาเล่นบ้านเพื่อนเพราะว่าคอมกูโหลดไม่ได้นะ
คอมกระโปง
ฮะ เราลบมาครับทิ้งแม่งเลยกูไม่รู้วิธีการลบหรอกพูดอย่างนั้นแหละ
กดลบไปเลย
กูได้กลิ่นน้ำผึ้ง
เอาดีๆครับคือเขามาเล่นบ้านผมครับเขามาทำงานกับผมครับไม่ได้ทำงานช่วยนะเรา ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ แต่ไม่ได้ลอกทุกข้อบางข้อมันก็ลอก